สวัสดีค่ะ พี่อี้นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงขอทุนยังไงให้ได้ทุนจริงๆ ในปี 2022 นะคะสำหรับเด็กปี 65 ค่ะ มาพูดถึงช่วงเวลาในการขอทุนก่อนนะคะ ความจริงแล้วค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการขอทุนนะคะ ก็คือเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ทุนหลาย ๆ อันเนี่ยเพิ่งออกมานะคะ แล้วก็ทุนหลาย ๆ อันเนี่ยยังไม่ได้ปิดรับสมัครค่ะ แล้วยิ่งที่ช่วงกำลังเพิ่งจะออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นโควต้ายังเหลือเยอะอยู่แล้วถ้าเราสมัครในช่วงนี้ค่ะ เราจะมีโอกาสที่จะได้ทุนสูงขึ้นค่ะ คำถามหรือเอกสารที่เราควรจะมีตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ที่หนึ่งก็คือว่ารู้ว่าสาขาที่เราอยากจะเรียนเนี่ยคือสาขาอะไร อันที่สองก็คือมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะสมัครค่ะ คือมหาวิทยาลัยอะไรนะคะ ส่วนมหาวิทยาลัยจะสมัครนะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้นะคะสองเว็บไซต์นี้เนี่ยพี่เชื่อว่ามันจะมีรายละเอียดเยอะมากๆ ในการที่เราแบบสามารถเอาไปตัดสินใจสมัครได้เลยนะคะ เอกสารคะแนนนะคะ อันนี้ก็คือความจริงแล้วอย่างที่บอกไปนะ ถ้าเราเป็นไปได้เนี่ยก็คือสมัครสอบทุกๆ อย่างให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมหรือมกราคมนะคะ แล้วก็พวกจดหมายแนะนำจากอาจารย์ค่ะ ขอไว้ล่วงหน้าเลยนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียน GED ก็สามารถให้ครูที่สอนเราอยู่ตอนนี้ค่ะ เขียนจดหมายแนะนำได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรามีเอกสารทุกๆอย่างแล้วนะคะ เราก็มาดูคะแนนของเราอีกทีหนึ่งแล้วก็ประเมินกับมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะเรียนค่ะ ว่าคิดว่า ถ้ามหาลัยดีขนาดนี้ เกรดของเราขนาดนี้เราจะเข้าได้ไหมนะคะ อันนี้ก็พี่แนะนำลองถามคนที่เคยสมัครดูนะคะ หรือว่าติดต่อเอเจนซี่ไปดูค่ะ เพราะว่าพี่เชื่อว่าเขาก็จะมีโครงการข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องการเรียนต่อ หรือว่าการสมัครทุนกับพี่อีก็สามารถกดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ได้เลยนะคะ มีแบบเยอะมากแบบเอกสารข้อมูลทุกๆอย่าง พี่ก็จะพยายามใส่ในนั้นให้หมดนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มไลน์แอดมาปรึกษากันได้นะคะ บ๊ายบาย